สวัสดีครับน้องๆหนูๆยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการปั้นดินน้ำมันของพี่ปั้นปั้นในหัวข้อผลปีศาจจากการ์ตูนวันพีซกันอีกแล้วนะครับโอเควันนี้เราจะมาปั้นผลปีศาจโอเปโอเปของทาฟากาดีวอเตอร์รอกัน น้องๆคนไหนชอบรอกันบ้างพี่ปั้นปั้นก็ชอบนะ ผลปีศาจของรอนะก็จะเป็นผลโอเปโอเปนะจะเป็นผลปีศาจรูปหัวใจนะครับ เป็นผลปีศาจที่ดูอบอุ่นแล้วก็น่ารักจริงๆเลยนะเนี่ยโอเคถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยอันดับแรกให้เราปั้นฐานนะปั้นตัวฐานของตัวผลปีศาจนะเป็นรูปทรงของหัวใจแบบนี้นะครับ เมื่อปั้นฐานที่เป็นรูปทรงหัวใจของผลได้แล้วนะเราก็จะมาทำลวดลายที่อยู่บนตัวของผลโอเปโอเปกันก็คือการปั้นออกมาเป็นเส้นยาวๆแบบนี้นะครับแล้วก็ทำการขดให้เป็นวนแบบนี้นะเป็นวงๆอย่างนี้เลยเขาเรียกว่าลายคดด้วง นี้เราก็แปะเข้าไป ทีนี้เราก็ทำแบบเดิมนะซ้ำๆเลย พี่ปันปันเชื่อว่าน้องๆหลายๆคนน่าจะทำกันได้ไม่ยากเลยใช่ไหมง่ายกว่าผลเมระเมระตั้งเยอะแน่จะปั้นเป็นรูปหัวใจแล้วก็ปั้นเป็นเส้นๆคดๆเป็นวนแล้วก็เอามาแปะแปะแปะอย่างนี้ก็เรียบร้อยอะไรจะง่ายขนาดนี้เนี่ยง่ายแล้วก็ยังเป็นผลปีศาจที่มีความน่ารักอีกขนาดนี้เนี่ยโอ้โห โอเคพี่ปันปันจะขอเร่งเวลานิดนึงนะเพื่อที่เราจะได้ไปต่อกันที่ผลปีศาจตัวต่อไปกันได้นะครับ พอพร้อมแล้วลุยกันเลยปั้นปั้นม้วนม้วนปั้นปั้นม้วนม้วนแปะแปะแปะปั้นปั้นม้วนม้วนปั้นปั้นม้วนม้วนแปะแปะแปะเรียบร้อยไงล่ะพี่ปันปันเก่งมากทำแป๊บเดียวเองแปะครบเต็มลูกเลยถ้าเราแปะครบเต็มลูกแล้วนะเราก็จะได้ออกมาประมาณนี้นะครับนี่แล้วก็ให้เรากิ้งออกมานิดนึงนะกิ้งผลปีศาจให้ไอตัวที่วนๆที่เราแปะอยู่เนี่ยให้มันดูค่อนข้างที่จะเรียบเป็นแผ่นเดียวกันอย่างนี้นะครับ เราจะไม่ปล่อยให้นูนออกมานะเสร็จแล้วเราก็จะ เอาไม้จิ้มให้เป็นรูนิดนึงนะเพื่อที่เราจะได้ใส่ก้านของผลปีศาจเข้าไปได้นะครับ จากนั้นนะก็เอาดินน้ำมันสีเขียวมานะครับปั้นเป็นเส้นนะแบ่งออกมาเป็น3ทางแบบนี้นะทางแรกเราก็จะม้วนขดเอาไว้นะม้วนอย่างนี้เลย อีกทางนึงเราก็จะยกสูงขึ้นนิดนึงอันนี้จะเป็นก้านด้านบนของผลปีศาจนะครับเสร็จแล้วก็จะเอาไม้จิ้มฟันนะจิ้มไว้เพื่อที่จะได้เป็นแกนให้กับตัวก้านนะก้านลำตัวของก้านผลปีศาจนี้นะเราก็ปักเข้ามาเรียบร้อยผลปีศาจโอเปโอเป โอเคเรามีผลปีศาจแล้วเราก็จะทำ หมวกของทาฟาก้าด้วยนะครับผมหมวกของทาฟาก้าดีวอเตอร์รอนะที่เป็นเจ้าของผลปีศาจอันนี้นะครับปีปันปันก็จะใช้ดินน้ำมันสีขาวเนี่ยแหละ ปั้นออกมาอย่างนี้นะแล้วก็เอา มาสวมกับตัวนิ้วโป้งของเรานะเพื่อที่จะได้ครอบออกมาให้มันกลายเป็นหมวกนั่นเอง ต่อไปนะเมื่อได้ทรงของหมวกแล้วเราก็จะมาทำปีกหมวกกันนะครับก็ทำง่ายๆนะปั้นเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะมีความหนาเท่ากับตัวหมวกนิดนึงนะ พอเสร็จแล้วเราก็แปะเข้ามาแล้วก็เชื่อมให้ปีกหมวกกับตัวของหมวกนั้นผสานกันแบบนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมค่อยๆเก็บงานไปด้วยนะเพราะว่ามันจะต้องมีความเรียบเนียนนะอย่าให้มีรอยแบบขรุขระขะนะครับใช้ไม้อันนี้นะสามารถเอามาเกลี่ยเก็บงานให้ดินน้ำมันของเราเรียบเนียนสวยได้นะครับต่อไปทำหมวกเสร็จแล้วเราก็จะมาทำลายจุดๆสีดำบนหมวกของทาฟาก้ากันนะครับผมเราก็จะใช้ดินน้ำมันสีดำเนี่ยแหละ ปั้นเป็นเส้นยาวๆนะแล้วก็กดไล่ให้แบนแบบนี้นะครับแล้วเราก็จะตัดออกมาเป็นชิ้นๆเล็กๆนะค่อยๆตัดออกมาทีละชิ้นทีละชิ้นเพื่อที่จะเอามาเป็นลายแล้วก็ประดับอยู่ในหมวกของลอนั่นเองนะครับ แล้วก็เอามาแปะอย่างนี้นะแปะไล่ไปเลยเอาให้ครบทั้งหมวกนะครับ ครบทั้งหมวกในที่นี้หมายถึงแค่ด้านล่างนะด้านตรงช่วงขอบของหมวกนะไม่ต้องขึ้นไปด้านบนนะ เราแปะอย่างนี้นะแปะจากด้านหน้าแล้วก็ไล่ไปด้านหลังนะแล้วก็เอาให้รอบเลยนะครับ พอเสร็จแล้วก็จะออกมาแบบนี้นะ เป็นไงบ้าง นี่ ผลโอเปโอเปและหมวกของเจ้าของผลโอเปทาฟาก้าดีวอเตอร์ลอ เป็นไงมั่งสุดยอดไปเลย มาต่อกันที่ผลปีศาจผลต่อไปนะ ผลปีศาจอันนี้นะเป็นผลปีศาจที่เหมือนกับน้ำเต้านะเราจะปั้นออกมา2ก้อนนะเป็นก้อนกลมๆอันใหญ่แล้วก็กลมๆอันเล็กอย่างนี้แล้วก็มาติดกันนะครับ ผลปีศาจผลนี้คืออะไรเดี๋ยวพี่ปั้นปั้นจะบอกให้อีกทีนึงนะ โอเคเสร็จแล้วพี่ปั้นปั้นก็จะเชื่อม2จุดนี้เข้าด้วยกันนะ2ก้อนนี้นะก้อนเล็กกับก้อนใหญ่พอเชื่อมเสร็จแล้วก็จะออกมาแบบนี้ จะออกมาเป็นทรงเหมือนกับน้ำเต้าแบบนี้เลย เสร็จแล้วเราก็จะมาทำลวดลายให้กับผลปีศาจตัวนี้กันนะครับเราก็จะปั้นออกมาเป็นแท่งยาวๆก่อนนะไล่ให้มันยาวแล้วก็เป็นเส้นเล็กประมาณนี้เลยนะ เหมือนกับเส้นก๋วยเตี๋ยวอย่างนี้เลยนะ พอเสร็จแล้วเราก็จะแบ่งออกมานะแล้วก็ด้านซ้ายม้วนเข้าม้วนลงไม่ใช่ม้วนเข้าแล้วก็ด้านขวาก็ม้วนขึ้นอย่างนี้นะแล้วก็ทำไปเรื่อยๆนะทำออกมาให้เยอะๆเลยเพราะว่าเราจะต้องเอามาติด ล้อมให้ทั่วผลเลยนะครับผม ผลปีศาจอันนี้คืออะไรพี่ปันปันจะเฉลยแล้วผลปีศาจอันนี้ก็คือผลกุละกุละของเอ็ดเวิร์ดนิวเกตหรือว่าหนวดขาวนั่นเองหนวดขาวที่เป็นถึงสีจักรพรรดิเลยนะสีจักรพรรดิของโจรสลัดผลกุละกุละอันนี้นะก็จะสามารถทำให้เกิดแผ่นดินไหวนะเป็นผลปีศาจที่มีพลังมหาศาลถึงขั้นสามารถทำลายล้างโลกได้ทั้งโลกเลยนะเนี่ยโอ้โห มีพลังอะไรขนาดนี้ สมกับเป็นพลังของกัปตันโจรสลัดหนวดขาวที่เป็นถึง4จักรพรรดิกันเลยทีเดียวเมื่อเราปั้นลายสลักของตัวผลปีศาจกุระกุระนี้เสร็จแล้วนะเอาให้เยอะๆเลยนะเราก็จะเอามาเริ่มติดกันที่ผลปีศาจกันแล้วนะครับ ติดให้ทั่วผลแบบนี้นะไล่ให้ดีนะตรงช่วงขอบระหว่างก้อนเล็กกับก้อนใหญ่เราก็ต้องค่อยๆแปะไปนะครับผมในระหว่างขั้นตอนนี้พี่ปันปันจะขอเร่งตัวคลิปนิดนึงนะครับ เพื่อที่ว่าคลิปจะได้ไม่ยาวเกินไปแล้วก็น้องๆทุกคนจะได้ไม่ต้องเสียเวลารอนะ พร้อมแล้วลุยเลยปึ๊ด ม้วนม้วนแปะแปะม้วนม้วนแปะแปะโอเคเรียบร้อยพี่ปันปันจะเหลือฐานเอาไว้นิดนึงนะจะไม่แปะเข้าไปทั้งหมดนะเพื่อที่จะได้ตั้งผลปีศาจแบบเอียงๆอย่างนี้ได้นะเสร็จแล้วเราก็จะมาทำการด้านบนกันเจาะรูแล้วก็เสียบไม้รอเลยก้านนะเราจะม้วนเป็นเกลียวด้านหนึ่งนะครับของผลกุลากุลานี้จะม้วนเป็นเกลียวด้านหนึ่งเสร็จแล้วนี่จะออกมาอย่างนี้เลยโอเคต่อไปเราจะมาทำพ็อปประกอบสำหรับผลปีศาจกุลากุลาของหนวดขาวกันนะครับโดยเราจะไม่ได้ปั้นเป็นหมวกแล้วนะคราวนี้เพราะว่าหนวดขาวนั้นเขาใช้ผ้าโพกหัวเนาะถ้าเราเอามาทำมันก็จะแปลกๆเนาะไม่ได้สวยแต่ทีนี้พี่ปันปันจะใช้เป็นสัญลักษณ์ตาโจรสลัดของหนวดขาวนะ ปั้นรูปทรงของหน้าเสร็จแล้วเราก็จะมาทำตัวก้านกระดูกที่ติดอยู่ด้านบนด้านล่างแล้วก็ด้านข้างซ้ายขวาของตาโจรสลัดอันนี้นะ ปั้นตามพี่ปันปันมาเลยนะครับแปะด้านบนแปะด้านล่างแล้วก็เชื่อมด้วยนะอย่าลืมเชื่อมนะไม่งั้นมันจะไม่ติดนะครับแล้วก็แปะซ้ายขวาให้เรียบร้อยเสร็จแล้วก็จะออกมาอย่างนี้เลยโอเคต่อไปบนตาสัญลักษณ์นี้ก็จะมีส่วนที่เป็นตานะตาก็จะแบบว่าตาโหดร้ายนะปั้นเป็นเล็กๆแล้วก็แหลมๆแบบนี้นะติดเข้ามาหนึ่งข้างติดเข้ามาอีกหนึ่งข้างซ้ายขวาเสร็จแล้วก็จะมีส่วนที่เป็นหนวดเราก็จะปั้นใหญ่นิดนึงแล้วก็ด้านหัวและท้ายของเส้นนะเราก็จะทำให้มันแหลมๆนะแล้วก็จัดทรงโค้งเติมจมูกแล้วก็ทำฟันให้เรียบร้อยฟันก็จะเหมือนกับหนวดนะแต่ว่าเราจะทำเล็กกว่าแล้วก็บากฟันเข้ามาอย่างนี้ด้วยนะครับเสร็จแล้วก็อุ้ยหล่นเสร็จแล้วก็เอามาติดเข้ามาอย่างนี้เลย เรียบร้อยเป็นยังไงบ้างผลกุละกุละของเอ็ดเวิร์ดนิวเกตหรือหนวดขาวนั่นเอง สุดยอดไปเลยถ้าเราเอามาจับรวมกันกับผลโอเปโอเปก่อนหน้านี้ก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ สวยงามมากๆน้องๆหนูๆตามกันทันใช่ไหมอย่าลืมฝึกปั้นกันเยอะๆนะครับ โอเคสำหรับคลิปหน้าผลปีศาจจะเป็นผลอะไรนั้นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ช่องของพี่ปันปันกันไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ